ฉันรู้ตัว ว่าคืนอยู่ที่ไหน ที่ไม่โดนเธอ แต่ไม่เคยคิดฝืนใจใคร แค่เธอ ไม่เสียใจไปอย่างนี้ อกหักจำได้ว่า ไม่ได้รัก ในเวลา เป็นคอยมาช่วยดูแล ไม่ได้มาเพื่อแทนใครก็ฉัน ขอฉันรู้ ว่าใจเธอมีแต่เขา แต่ฉันขอ ขอแค่ฉันน้ำตาเธอเบาๆได้เธอในความรักเราที่คุ้นเคย อกหักไม่เป็นไร หาใหม่ใหญ่กว่าเดิม ก็ฉันรู้ ก็ฉันรู้ขยันส่ง เธอเบาๆได้เธอในความรักเราที่คุ้นเคย แต่ฉันขอ ขอแค่ฉันน้ำตาเธอเบาๆได้เธอในความรักเราที่คุ้น เคย เมื่อสักครู่นี้พี่สาวให้เกียรติเราขึ้นมาครับ ขอเพลงแพ้ใจมาเดี๋ยวเราจัดให้เลยแล้วกันนะยินดีต้อนรับแดเนียลด้วยแดเนียลครับ Welcome to เอฟ เอ็ม โอ ด้วยกันแดเนียลโอเค แพ้ใจแพ้ใจแพ้ใจ อะไร แพ้ใจให้กูเป็นผู้หญิงอีกแล้ว แบบนี้ไม่ได้ มึงจัดไปเลยกูเตรียมมาวันนี้เอาเอาเลยเลย เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คำไม่จาแล้วรักเธอ เพื่อกับใครโปรดปรานยังไม่แค่ยังไม่หวัง มันไม่พ้นที่เธอ ไม่บอกไม่ฟัง และแล้วยังมีเธอเดินเข้ามา เข้ามาพบ ที่ปิดตา ให้อภัยใจเมาได้ยังไง เราที่ฉันเลิกมาสนใจไม่ดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ มาเถอะ เลิก ได้เพียง รักเธอ ปลาทอง วันนี้เป็นไงกันยังจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ ก็อย่าทำ บอกมาเลยตามตรง ในเรื่องจริงหรือฉันทำตอนนี้ยังพอทิ้งใจ คือสิ่งที่ต้องเจอ คือฝันคือละเมอ ขอเสียงขอเสียงสาวบริสุทธิ์ดังๆเลยแล้ว อยากจะบอกสามคำว่า สารแหน่ ใครไม่มีผัวยกมือสูงสูง ใครไม่มีผัว เอาหน้าเวทีเดี๋ยวรับเบียร์ไปเลย ดนตรีมาดนตรีมา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีนี้ ขอไปหน้าเวทีหน่อยอยากเห็นชะนีชัดๆเห็นชะนีไม่มีผัวชัดๆเออ ไอ้ละ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ใครเต้นได้เต้นโดนหรือ ใครเต้นบนโพเดียมได้รับไปเลยสี่กระป๋องบนโพเดียม เต้นบนโพเดียมรับไปเลยสี่กระป๋องโดนตีมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นรางวัลสำหรับ ลูกสาวสองกระป๋องก่อนนะลูกนะลูกสาวมาแล้วเออแต่แต่แต่เมื่อกี้เห็นสุภาพสตรี เห็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งเต้นได้สะใจมากแต่คนอื่นเขาไม่เห็นด้วย ถ้ากล้าขึ้นมาเราให้ห้ากระป๋องเลยค่ะ ขอเสียงตบมือชนีหน่อยแล้ว มา เร็วมา มา ไอ้นี้ หนูเอาไม้มาด้วยลูกถ้าไม่มีมาใช่ไหม กูชี้ลายตัวเลย อันนี้สองกระป๋องโดนตีมาโดนตีมาโดนตีมา เดี๋ยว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  ขึ้นมา พอแล้ว ขึ้นมาเฮ้ยมา ขอตบมือกับสาวกล้าเลยแล้ว มา มา กระถินมากระถินกระถินมา มาแล้ว เอาอีดอกอย่าสารแหน่ขึ้นมาเถอะลีลา ไอ้ละ โอ้ยอีดอกตอแหลมากเร็วขึ้นมา สารแหน่มาก อ่าเอางี้มีใครจะขึ้นมาอีกไหมคะ มีไหม
อ่าถ้าเป็นนักร้อง ถ้าเป็นนักร้องพอได้นะ
ไอ้นะ
ถ้าเป็นนักร้องพอได้
สารแหน่ไปอยู่ข้างหลังไอ้นักร้อง โอ้โหเดี๋ยว
หมดสิทธิ์เลย
เดี๋ยวลูกหนูมานี่หนูมานี่ลูกหนูมานี่ไอ้นะ อ่าสำหรับท่านอ่าเจ้าของรถทะเบียนกยหนึ่งศูนย์สองศูนย์สกลนครนะคะโตโยต้ากยหนึ่งศูนย์สองศูนย์สกลนครไปที่รถท่านด่วนโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูชื่ออะไรคะลูก อย่าตอแหลเอาชื่อดีๆเอาดีๆเร็วๆ มึงพูดดีๆกูฟังไม่รู้เรื่องชื่ออะไรกันลูก
เอฟ
อยากเกาะ
เอาขารุ่นนั่นเด้
อะไรนะ น้องเจฟ น้องเจฟโอเคน้องเจฟ <laughs> ชื่ออะไรกันลูก ลูกปัดลูกปัดกับเจฟโอเค ฮะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เราจะไม่ให้เต้นเฉยๆเราอ่าน้องเจฟกับน้องลูกปัดถอยลงไปก่อนลูก วันนี้พิเศษสุดเราจะมีเสาให้เต้นด้วยอ่ะจะนิ่งป่ะ อ่ะ อ่ะ ใครที่มีผัวไม่เป็นไรนะการแสดงจะไปน้องเจฟคนแรกน้องเจฟน้องเจฟก่อน โดนตีมาโดนตีมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กูบอกให้เต้นกับสาวไม่ได้เต้นคนเดียวใครก็รอก่อน
ขอแบบใกล้ชิดใกล้ชิดใกล้ชิดที่รักใกล้ชิด
เดี๋ยวลูกปัดยืนเฉยๆสารแหน่มึงอะเร็วๆ
ที่รักใจเย็นก่อน
คนไหนเดี๋ยวคนไหนคนไหนคนไหน อ่ะโทษนะลูกการแสดงนะก็อย่าสารแหน่ไอ้เบียร์ฟรีจะเอาไม่เอา ถ้าไม่เอาเดี๋ยวกูจับจูบปากนะบอกให้
ได้ไหมได้ไหม
นะ สารแหน่นะอ่ะโดนตีมาเซ็กซี่เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว